สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงลลิตาราชกิจประการนะคะ ก็ชื่อเล่นชื่อหมอแอนค่ะ ก็เป็นอาจารย์พิเศษนะคะ สอนในเรื่องของงานจัดฟันต่างๆค่ะ ปัจจุบันก็มีเปิดคลินิกนะคะ ชื่อ La Posh Dental Clinic นะคะ ก็จะเป็นคลินิกที่อยู่แถวแถวบางนาตราดเนี่ยค่ะ ปริญญาโททางด้านจัดฟันนะคะ ก็มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็ทำเคสมาค่อนข้างเยอะน่าจะนับเกิน 1,000 เคสได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะงานจัดฟัน Invisalign นะคะ ก็ส่วนตัวก็มีทำนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะสจวตหรือว่านักบินนะคะ แล้วก็ส่วนตัวจะถนัดในเรื่องของการใช้นวัตกรรมนะคะ มาช่วยในงานจัดฟันเพื่อจะทำให้คนไข้นะคะ เจ็บน้อยลง เสร็จไวขึ้นนะคะ
พอได้เข้ามาคุยกับคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอก็ได้ให้คำแนะนำคำปรึกษาจนรู้สึกว่าโอเคเลยตัดสินใจที่จะจัดฟันแบบ Invisalign กับที่นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เช่นเดียวกันครับ ก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจ
เอ็กซเรย์ฟันเราแล้วคุณหมอก็จะ สามารถบอกเราได้ตรงนั้นเลยว่าผลลัพธ์ฟันเราเนี่ยเวลาจัดเสร็จเนี่ยจะสวยแค่ไหนจะออกมาแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะขอแบนจัดกับคุณหมอแอนลองไปปรึกษาดูนะคะหมอแอนให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ